คณะกรรมการ
ตัดต่อได้ไหม
มูลนิธิได้ ช่วยกันนะครับ
อันนี้เป็นเทปหรือว่าเป็น
ได้ช่วยกันจำหน่ายดอกบุญนาคเนี่ยนะครับในราคาดอกละ40
ต่อ
บาทครับ
เป็นภาพเคลื่อนไหวได้
ตอนนี้ซื้อไม่ AF
โอ้ย
น่าจะรู้ไม่ใช่ใส่เทปป่ะ
ยังอยู่นะครับซื้อกับศิลปินไม่ได้ครับดอกละ40 บาท
อ๋อ memory ถ้าเกิดเป็นเทปพี่แยนให้หน่อย
มีนัททิวนะครับมีนัททิว
เซ็น
นัททิวยังอยู่ครับแล้วก็มีว่าด้วยครับนัททิวครับส่วนน้องรอนขอลาไปสอบครับ ลาไปสอบนะครับท่านที่เป็นแฟนของศิลปิน AF นะครับช่วยซื้อดอกบุญนาคนะครับดอกละ40 บาทมิวสิก
ไม่รู้
มิวสิกไม่มา แฟนมิวสิกเขาไม่มา
ตอนพี่วิวเหรอ ไหน โหยบอกให้
เราไปสอบครับ
ยัง
ตอนนี้นะครับช่วยซื้อคนละดอกสองดอก
วัด
ดอกละ40 บาทเท่านั้นเองครับ น้องว่านครับ น้องว่านน้องแป๊บน้องนัททิว
ทำงานทำสิทำงาน นี่คิดอะไรสัญญาณตีตาย
เฮ้ย
นัดมีที่ยากก็มีนะในเซ็นในพาสปอร์ต
ไม่ใช่มันต้องแบบว่า
ในเซ็นในพาสปอร์ตแบบยากมาก เป็นอักขระ จำไม่ได้ อาจจะมีนะ
ไอเทนจำง่าย
แต่คือดูไปก็ไม่มีใครลอกได้อยู่ อ๋อลืม ขอบคุณครับแป๊บยอดหน่อย
ไม่อยากฉีดอะ ทำไมต้องบังคับให้ฉีด เดี๋ยวไปฉีดเลยวันนี้
ไม่ต้องซูมนะเฮ้ยวันนี้มันพรุ่งนี้
พิษสุนัขบ้า วันนี้
มันจะได้อะ
ซ้ายเดี๋ยวฉีดกันพิษสุนัขบ้าไว้ก่อน
ซ้ายมัน
ฉีดกันพิษสุนัขบ้าเพราะเดี๋ยวเป็นไข้หวัด ไม่เกี่ยว